การบริหารจัดการที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้วิสัยทัศน์ โคราชโฉมใหม่ คนคุณภาพ ศูนย์รวมเศรษฐกิจการค้า เมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลสำเร็จในการบริหารจัดการ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้รับผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA คะแนนรวม 89.06 คะแนน ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA คะแนนรวม 95.70 คะแนน และผลการประเมินการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำมาตรฐานการจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 คะแนนรวม 5 คะแนน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในทุกมิติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนเช่น ระบบติดตามโครงการหรือระบบบริหารโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทั่วไป โคราช PO Petition ระบบ e-สารบัญ เพิ่มช่องทางชำระภาษีออนไลน์ผ่าน QR Code องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ด้านความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินการดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยผ่านคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆ ร่วมพิจารณาเสนอแนะ 2. ช่องทางสื่อสารในการเชื่อมโยงกับประชาชน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ ในการส่งข้อมูลข่าวสาร เรื่องร้องเรียน หรือข้อเสนอแนะหลากหลายช่องทางเช่น เว็บไซต์ของอบจ. www.khoratpo.go.th YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา Line Official เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา วารสารอบจ.โคราชโฉมใหม่ รายงานผลงานประจำปี ป้ายประชาสัมพันธ์ การจัดงานแถลงข่าว ถ่ายทอดสดการประชุมสภา ตู้ปน 99 3. การมีส่วนร่วมผ่านช่องทางการประชุมต่างๆ เช่น การประชุมประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาสัดส่วนระดับจังหวัด 4. การทำบันทึกความร่วมมือ 3 ฝ่าย เพื่อคุณภาพและความโปร่งใส ในการตรวจติดตามโครงการต่างๆในพื้นที่ 5. ศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประจำอำเภอ 6. การจัดทำระบบติดตามตรวจสอบและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างในรูปแบบ QR Code โดยนำ QR Code ที่ได้จากระบบ EGP แสดงในป้ายงานก่อสร้าง เพื่อให้ผู้ที่สนใจทั่วไปสามารถสแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดโครงการได้ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีกิจกรรมตลอดจนโครงการที่ช่วยส่งเสริมด้านการบริหารจัดการที่ดีเช่น 1. โครงการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เพื่อกำหนดพื้นที่ปลอดภัย Safety Zone ในจังหวัดนครราชสีมา โดยได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ระยะที่ 1 จำนวน 116 ตัวใน 10 อำเภอนำร่อง ระยะที่ 2 จำนวน 224 ตัว ครอบคลุม 32 อำเภอ 2. โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยทั้ง 32 อำเภอ จำนวน 232 หลัง ผลการประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 93.20 3. โครงการจัดการของเสียอันตรายจากชุมชน ได้รับการยกย่องจากกรมควบคุมมลพิษ ให้เป็นต้นแบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีการจัดการของเสียอันตรายชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 จนถึงปัจจุบัน มีองค์กรปกครองท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้น 250 แห่ง ปริมาณของเสียอันตรายที่นำไปกำจัดทั้งสิ้น 35.29 ตัน 4. โครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และการช่วยเหลือนักเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา 5. โครงการศูนย์สาธิตและยืมกายอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน และจัดตั้งศูนย์ใหม่เพิ่มเติม ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
โครงการนวัตกรรมสุขใจใกล้บ้าน
คุณตาคุณยายบางท่านก็คิดว่าถูกทอดทิ้ง
มี ผู้ป่วย ผู้พิการผู้มีภาวะพึ่งพิงจำนวนมาก
ผู้ป่วยผู้สูงอายุจะอยู่บ้านแค่ตามลำพังค่ะ ลูกหลานก็คือต้องไปประกอบอาชีพที่ต่างจังหวัดค่ะ แต่ละเคสก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็เป็นพลัดตกหกล้ม แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียง เป็นภาวะพึ่งพิงอะค่ะ
คนไข้โรคหลอดเลือดสมองหรือว่าคนไข้ IMC ก็ตามนะคะเนาะเขาจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ว่ามันหมายถึง โอกาสในการเดินทางไป หรือว่าความสามารถที่ญาติจะพาไปก็ค่อนข้างน้อย
โครงการนี้ตั้งขึ้นมาก็อยากจะเข้าร่วม เพราะอีกส่วนหนึ่งคือจะได้รับงบประมาณในค่าครุภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะได้ชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ และก็การเดินทางจะได้สบายมาใกล้ๆบ้านนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีการดำเนินงานผ่านศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเทศบาลตำบลกุดจิก เป็นศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านแห่งแรก และเป็นต้นแบบให้กับศูนย์อื่น ๆ ปัจจุบันได้ขยายเครือข่ายจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านจำนวน 36 แห่ง จากการให้บริการพบว่า ผู้รับบริการมีความพึงพอใจและอาการดีขึ้น 89.2% เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาในท้องถิ่น เกิดการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายและชุมชน ในการจัดบริการฟื้นฟูสุขภาพเชื่อมโยงกับเครือข่ายแบบไร้รอยต่อ สร้างนวัตกรรมด้านสุขภาพ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร การให้บริการร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ลดความแออัดในโรงพยาบาล และลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวผู้ป่วย
คนไข้ในกลุ่มของแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนกลุ่มส่วนใหญ่เลยจะเป็นกลุ่มโรคกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับในส่วนเฉพาะเจาะจงไปอีกก็คือจะเป็นกลุ่มของแพทย์แผนจีนจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีอาการอ่อนแรงนะครับหรือคนไข้กลุ่มอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็จะมีการรับบริการเพิ่มเติมในของแผนจีนเนื่องจากว่าแพทย์แผนจีนจะมีการฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าร่วมด้วยได้ด้วยครับ
ครับในส่วนของรพ.สต.นะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับเป็นภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองนาดนะครับทางโรงพยาบาลขามสแกแสงครับตรงนี้เราก็มีเครือข่ายที่จะร่วมทำงานครับที่สำคัญเลยเราก็มีอสมนะครับมีอสมแล้วก็มีนักบริบาล มี caregiver ในพื้นที่นะครับซึ่งทำงานร่วมกันที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่นะครับทั้ง5กลุ่มวัย
การบริหารจัดการระบบสุขภาพโดยการมีส่วนร่วม เสริมสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ยกระดับศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้อมูลด้านสุขภาพ สถานีสุขภาพหรือ Health Station โรงเรียนผู้สูงอายุ โรงเรียนเบาหวาน ศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ศูนย์ซ่อมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ การรับส่งผู้ป่วย ศูนย์ฝึกอาชีพผู้สูงอายุ การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้เหมาะสม ตลอดจนเกิดศูนย์ telemed รวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ป่วยและแพทย์ สามารถพูดคุยกันได้แบบเรียลไทม์ พร้อมกันนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานอื่นๆ มากกว่า 30 หน่วยงาน ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้าน เปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการนวัตกรรมทางสังคมในชุมชน ที่ทุกคนมีส่วนร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา สร้างคนสร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช